ทุกคนทนกระแสไม่ไหวแล้ว วันนี้เราจะมาทำมันอบชีสจ้า ทำด้วยหม้อทอดตัวนี้เลย SCE Plus รุ่น X-AB ท ไปไปเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะ เอาไปล้างก่อนเลย แล้วก็นำมาห่อฟอยล์ เทน้ำลงในหม้อนิดหน่อยพอนะ ตัวถาดรองชั้นเคลือบ non-stick อาหารไม่ติดแถมทำความสะอาดง่ายด้วย แล้วก็เอาเข้าอบเลย ปรับอุณหภูมิได้ถึง สองร้อย องศา ก็หมุนไปเลย จะใช้เวลา สามสิบ นาที สุกแล้วจ้า หม้อทอดทั่วไปอบออกมาแล้วมันจะแห้งแต่ตัวนี้ไม่เลยจ้า เขาเป็นระบบอบไอน้ำและลมร้อนอบออกมาแล้วเนื้อสัมผัสฉ่ำๆแบบนี้เลยปะต่อค่ะ เอามาผ่าครึ่งเลยแล้วก็บดบดบดใส่เนยกับเกลือแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเสร็จใส่ข้าวโพดแล้วตบด้วยชีสแล้วก็เอาเข้าอบอีกรอบ เสร็จแล้วน่ากินไม่ไหวชีสยืดมาก ใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ